ศึกแชมป์ชนแชมป์ครับซึ่งคู่นี้เคยเจอกันมาแล้ว1ครั้งเสมอกันมาอย่างเร้าใจครับ ทางด้านนักชกในมุมน้ำเงินชื่อการันตีได้เลยครับว่าเดือดแน่ๆครับขุนพลน้อยอู๊ดมณฑาพาณิชย์ครับชื่อจริงชื่อนายรอกีบอิสลามขุนเข่าเมืองคอนจากอำเภอพรหมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราชครับปัจจุบันในวัย 25 ปีมากับส่วนสูง 170 เซนติเมตรฝากผลงานเอาไว้ใน3ฟอร์มหลังแพ้1เสมอ2ครับ เสมอ2ครั้งนั่นก็คือเสมอกับหนุ่มสตึก และก็ล่าสุดเสมอกับกิติศักดิ์ชรัตนชัยเอาไว้ครับสังกัดค่ายมวยสสมหมายเป็นแชมป์มวยไทยตัดเชือกในรุ่นพิกัด 65 กิโลกรัมนี่คือน้องชายแท้ๆครับ ของเสกสรรอขวัญเมืองครับเจ้าของฉายาคนไม่ยอมคนครับ แล้ววันนี้เขากลับมาเจอกับนักชกรุ่นพี่ครับอย่างหนุ่มสตึก วีทีสปอร์ตครับ นักชกจากอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ในวัย 38 ปีครับเจ้าของฉายาขุนเข่าพันอึดชื่อจริงชื่อนายศักดิ์ชัยทองเรื่อมครับ สูง 169 เซนติเมตร3ฟอร์มหลังครับเสมอ 2 ชนะ 1 Facebook Live YouTube Live และแอปพลิเคชัน Mobile App เอาละครับท่านผู้ชมครับ เริ่มเลยครับถัดจากคู่นี้นะครับอดใจรอกันหน่อยครับ ระหว่างรามเทพกับบาเบียเรามาดูหนุ่มสตึกกับขุนพลน้อยก่อนครับ
เป็นการพบกันระหว่างแชมป์ชนแชมป์ครับดีกรีฟอร์มมวยนี่ได้กันเลย
เคยเจอกันมาแล้ว1ครั้งครับวันนี้โคจรกลับมาเจอกันอีกหนครับคำรบที่2ครั้งที่แล้วเสมอกันมา ครับพยายามขยับครับ แต่ว่าต้องยอมรับเลยครับในวัย 38 ปีของหนุ่มสตึกเป็น 38 กะลัดที่ยังแจ๋วอยู่นะครับ
เป็นยอดมวยที่ฉายาต้องบอกว่ายอดมวยเหนือกาลเวลาครับคุณเดจิ้งผ่านไปกี่ปีกี่ปีนี่หนุ่มสตึกยังแข็งแกร่งครับ
แล้วก็ยังคงรักษามาตรฐานของเขาในเป็นการเป็นระดับมวยแนวหน้านะครับ เจอกับระดับเกรด A มากมายครับ นะครับถีบด้วยซ้ายเกี่ยวมาหนุ่มสตึกคืนเลยครับ โอ้โหนี่นะครับลูกล่อลูกชนแกเยอะครับ เอาละครับถีบจิกเข้ามาครับทางด้านหนุ่มตึก ที่ไปโดนกระจับก็มีขอโทษขอโพยครับกรรมการสนธยาไพรนันเตือนเลยครับ นะครับเรียกทั้งคู่มาเตือนเลยครับเพื่อที่กระชับพื้นที่กันด้วยครับ ไล่เข้ามาทันทีครับขุนพลน้อยวางด้วยแข้งซ้ายครับ หนุ่มสตึกต้องโต้ครับไม่โต้ไม่ได้ครับ
ขุนพลน้อยซ้ายยัดเข้าไปก่อนครับซ้ายไปเรื่อยเติมเกมมาขุนศึกทางด้านหนุ่มสตึกก็ไม่ยอมครับจังหวะก้าวไปแทนนี่ทำได้ดีครับคุณหนุ่มสตึกจังหวะหลายๆไฟที่ผ่านมาลูกนี้คือลูกอาชีพครับ
ครับนี่ครับเครื่องมือทำมาหากินเริ่มบรรเลงเลยครับวงในไปด้วยขวาก่อนครับทางด้านขุนพลน้อยเจอหนุ่มสตึกเด้งคืน เอาละครับ ต้องชวนทะเลาะตั้งแต่ต้นเกมนี่คือแผนของขุนพลน้อยนะครับเพราะว่าการยืนระยะนักชกในวัย 38 ปีมักมีปัญหาไปปลายครับจิ้มลำตัว โอ้โหหนุ่มสตึกยัดด้วยขวาครับ นะครับทำไว้ ระยะต่อครับเสียบครับกึ่งแข้งกึ่งเข่าครับทางด้านขุนพลน้อย
นี่ครับทักทายมาเรื่อยครับแข้งซ้ายมาขุนพลน้อยหนุ่มสตึกยังหาจังหวะกระซวกคืนไม่ได้ครับแข้งซ้ายเติมอีกทีหนึ่งหนุ่มสตึกต้องชิงเดินครับไปถอยไม่ได้เด็ดขาด
ครับจิ้มลำตัวโดนแข้งซ้าย พยายามจะไล่เข้ามาวางด้วยแข้งขวาบ้างครับทางด้านขุนพลน้อย จี้เข้าหาต่อครับจิ้มลำตัวสลับไปหน้า ตึกเสียบด้วยขวา อาศัยช่วงชกแล้วครับเกี่ยวมาคืนอีกทีครับทางด้านหนุ่มสตึก
แข้งซ้ายเข่าซ้ายแก้เกมมาทันควันครับผมตีทีหนึ่งเหลี่ยมเข่าผมตีของหนุ่มสตึกนี่ท้าทั่วประเทศเหมือนกันครับ เป็นเข่าคนละเหลี่ยมขุนพลน้อยนี่เข่ายัดไส้หนุ่มสตึกเข่าห่มตีครับเข่าเด้งตี
ครับ ตึกขยับต่อครับจิ้มด้วยขวาเสียบด้วยขวา แล้วออกมาตั้งรับครับจับได้ตีเลยครับ นะครับล็อกในขุนพลน้อยพยายามจะเหน็บครับหนุ่มสตึกตีเลยครับไม่สนครับ เสียบด้วยซ้าย แล้วพยายามจะจังหวะสุดท้ายไม่ทันครับแต่งตัวนานครับต้องออกมาตั้งเกมกันอีกที ดักเอาไว้ถีบด้วยขวาส่งท้ายก็หมดยกที่หนึ่งครับ หรือว่าหนุ่มสตึกชัยโรจน์เซอร์วิสนั่นเองครับ ที่วางด้วยแข้งซ้ายก่อนครับขุนพลน้อย หนุ่มสตึกพยายามจะเกี่ยวมาเสียบด้วยขวาครับ มีดีกันคนละอย่างครับนอกกับในครับ และที่สำคัญเรื่องหัวจิตหัวใจเนี่ยต้องบอกว่าเสมอภาคครับ โอ้หัวใจดีด้วยกันทั้งคู่ครับ โดยเฉพาะเจ้าขุนพลน้อยครับ เชื้อสายนามสกุลอิสลามเนี่ยหากเป็นไก่ชนพี่น้อยต้องเอามาเลี้ยงเลยครับ
โอ้ เป็นไก่ชนสายเลือดดีครับเรียกว่าต้องไปตามหาเราหาสายพันธุ์ครับมวยแบบนี้เนี่ยหาได้ยากครับคุณจริง
โอ้ ต้องบอกว่าเป็นตระกูลมวยที่แฟนมวยทั่วประเทศให้การยอมรับเลยครับว่าหัวใจดีทั้งพี่น้องทั้ง3คนเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเด่นวัดโพเสกสรรมาจนถึงขุนพลน้อยครับเอาละครับ จังหวะฟันด้วยศอกซ้ายครับโดนศอกขวาแลกกันแล้วครับ
ยกแรกแรกไปเพียงเข่าครับยกนี้มีขวานมาคนละเล่มสองเล่มครับอ้าวลุ้นไปที่วงในมีจังหวะเสียบสับศอกซ้ายไปทีหนึ่งขุนพลน้อย
ครับขุนพลน้อยฟันด้วยศอกซ้ายครับขุนพลเสียบขวาแล้วฟันด้วยศอกขวามีดึงจังหวะก่อนครับ นะครับค้ำเอาไว้จิ้มลำตัวบ้างครับทางด้านหนุ่มสตึก ขุนพลน้อยพยายามจะนี่ครับค้ำไว้วางด้วยแข้งซ้าย ไล่เข้ามา
ขยับไปเรื่อยครับขุนพลน้อยทีไปทีหนึ่งเสียหลักเล่นเชือกขุนพลไม่ยอมครับกระโจนเข้าไปแทงเข่าไม่ยอมเสียเปรียบครับ
เด้งเชือกเข้าไปพุ่งเข้าใส่เลยครับทางด้านหนุ่มสตึก จับมันซ้ายเอาเลยครับโดนศอกขวาหนุ่มสตึกบ้างครับ จับในได้เสียบซ้ายยัดเข้ามา ขุนพลน้อยพยายามจะเข็นสู้ครับหนุ่มสตึกหาจังหวะสอดแขนแล้วตีด้วยซ้ายเอาละครับโดนโต้ครับ ไล่ต่อครับพยายามจะนัวเนียครับเสียบเข้ามา โอ้โหท่านผู้ชมครับนี่ครับภาพกระพริบตาครับ
นี่นะครับนักชกวัย 38 ปีนี่ว่า speed แข้ง speed เข่านี่ไม่มีตกครับ เด้งตีได้สบายสบายครับบินตีได้เอาละครับฟิตซ้อมมาดีหานักชกรุ่นน้องดวลนะครับไม่ยอมหนีไม่ยอมเสียเปรียบไม่ยอมถอยด้วย
เพื่อตั้งใจจะคว้าเงินรางวัล double super bonus หรือเปล่าครับคู่นี้เสียบด้วยขวาเข้ามา ขวาในล็อกแล้วตีด้วยขวาครับหนุ่มสตึก ครับยัดเข้าไปอีกทีจับได้เปรียบในจังหวะนี้เอาละครับแยกออกมา ขุนพลน้อยพยายามจะค้ำไว้แต่ตัดสินใจช้าครับต้องเหวี่ยงด้วยกำปั้นคืน ซ้ายยาว หนุ่มตึกช้าเหมือนกันเอ้า3แข้ง4แข้งครับ โอ้มาจากที่หาหลุดโดนจระเข้ฟาดหางครับตอนนั้นหนุ่มตึก
โอ้ยมาเก็บจังหวะได้สุดท้ายครับเตะวืดแล้ววาดจระเข้ฟาดหางหนุ่มตึกไม่ทันระวังตัวกระโดดไปเต็มเต็มเดี๋ยวมาเตะคืนกินการอีก
โอ้ ท่าแบบนี้เนี่ยหลายๆคนไม่ได้นำมาใช้กันแต่ว่าขุนพลน้อยใช้ก็ทำได้ครับเอาละครับหนุ่มตึกจับนายแทงซ้าย ขุนพลน้อยพยายามจะล็อกคอกดลงมาโอ้เริ่มคออ่อนเหมือนกันครับทางด้านหนุ่มตึก
นี่นะครับล็อกแบบนี้หัวหายแล้วหนุ่มสตึกขุนพลน้อยเข้าไปต้องยอมครับอ้าวจับในทีนึงเริ่มดิ้นไม่หลุดครับขุนพลน้อยจับในได้หนุ่มสตึกยังหาจังหวะเสียบไม่ได้มาเด้งตีซ้ายได้ทีนึง
ครับเหน็บเข้ามากรรมการต้องแยกครับ นานๆจะได้แยกครับยกนี้ครับท่านผู้ชมครับโอ้ออกอาวุธกัน fair play จริงครับวางด้วยแข้งขวา เจอแข้งของทางด้านหนุ่มตึกบ้างครับเอาละครับแข้งต่อแข้งหมัดต่อหมัดซ้ายยาวของทางด้านขุนพลน้อยหนุ่มตึกคืนด้วยเข่าใน โอ้ท่านผู้ชมบรรยายสรรพคุณไม่ทันเลยครับประกาศสักดาก็ได้ดีครับคู่นี้เอาละครับหมดยกที่2ครับต้องปรบมือให้ครับ ต้องบอกว่าสมศักดิ์ศรีทุกครั้งครับครั้งนี้ครั้งที่2เลยครับที่เจอกันครั้งแรกเสมอกันมาแต่ดูครับ3นาทีที่ผ่านมาครับในยกที่2ครับออกอาวุธแลกกันตลอดครับไม่มีหยุดเลยครับนี่ครับจังหวะถีบซ้ายแล้วพุ่งเข้ามาเสียบคืนครับทางด้านหนุ่มสตึก แต่ว่ามีจังหวะจระเข้ฟาดหางเดี๋ยวไม่แน่ใจว่าจะได้ดูหรือเปล่าครับต้องบอกว่าเป็นช็อตที่สวยนะครับ นี่ครับเสียบซ้ายเข้ามาพยายามจะจับในตีอีกทีครับทางด้านขุนพลน้อยนี่ครับเตะซ้ายครับ แล้วพยายามจะคว้านายตีแลกกับทางด้านหนุ่มสตึกนี่ครับ จระเข้ฟาดหางครับโอ้เกือบสมบูรณ์แบบแล้วครับเอาละครับท่านผู้ชม3นาทีสุดท้ายแล้วครับ
มาชมกันเลยครับอย่ากระพริบตาเด็ดขาดครับมวยคู่นี้พักกันสาดน้ำสาดอะไรก่อนก็มาดูน้ำมวยสาดอาวุธบนเวทีครับจับในมาผมจับในเด้งตีทักทายเข้าไปก่อนครับตอนนี้เด้งขึ้นมาสปีดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
เอาครับโอ้โหนี่ครับหาเหลี่ยมตีได้ครับทางด้านหนุ่มสตึก ขุนพลน้อยไล่ต่อครับวางด้วยแข้งซ้าย หนุ่มตึกพยายามจะค้ำเอาไว้ครับยกไว้ดึงแล้วคืนเอาเลยครับขุนพลน้อยได้มาทีครับแต่หนุ่มสตึกจับในได้แทงซ้ายตีขวา ขุนพลน้อยกดมาแทงด้วยซ้ายคืนบ้างครับ ไล่เข้ามานัวเนียกันต่อครับตีด้วยขวายัดเข้ามา แล้วกดหน้าเสียบด้วยซ้ายครับทางด้านหนุ่มสตึก โอ้โหท่านผู้ชมครับไม่ว่าจะวงนอกหรือวงในยังดูไม่ออกครับ
ยังทำเกมได้ดีทั้งคู่ครับคู่ขี้ใกล้เคียงเหลือเกินหนุ่มถอดมาเด้งตีขวายังสปีดเข่าได้สบายๆครับเป็นชกวัย38 ปียังหนุ่มสตึกฟังบอกว่าแม่นี่เป็นความสามารถพิเศษจริงๆครับ
โอ้ท่านผู้ชมครับเอาครับขวางแล้วตีบิดมาได้ไหมพยายามจะบิดมาแต่คืนไม่ทันครับทางด้านขุนพลน้อย เอาเลยครับ
ต้องเดินครับขุนพลน้อยเดินเข้าไปหัวแข้งซ้ายมาติดการครับหนุ่มสตึกไม่ยอมเกี่ยวมาหาจังหวะโต้ขุนน้อยไม่ยอมครับหัวแข้งขวามาจับได้ทีหนึ่งหนุ่มสตึกยังบวกไม่ได้เข็นไม่ล้มด้วยครับเอาละครับ
เสียหายกันท่านผู้ชมครับจังหวะเข็นไม่ล้มแบบนี้เอาเลยครับพุ่งเข้ามาเสียบซ้ายขุนพลน้อยยัดด้วยแข้งซ้ายอีกทีมาอีกแล้วครับเบิ้ลเข้าใส่ครับซ้ายยาวๆของขุนพลน้อยแล้วดูครับเอ้าหนุ่มสตึกเริ่มอาการช้าลงไปครับ
แข้งเดียวไม่ได้ครับมาเป็นชุดเป็นขนาดใหญ่ๆครับขุนพลน้อยซ้ายอีกทีหนึ่งซ้ายคอยเติมซ้ายคอยขยับไปเรื่อยจับในมาหนุ่มสตึกเด้งตีวงนอกเสียเปรียบหันมาสู้วงในหนุ่มสตึกกับพวกแทงเขาซ้ายทีหนึ่งขุนพลน้อยบอกว่าแม่สปีดสุดชีวิตเหมือนกันครับไม่ยอมแพ้ครับ
เอาเลยครับ <laughs> จะพุ่งเข้าใส่กันท่าเดียวครับ จับได้แล้วกดมาเสียบด้วยซ้ายครับขุนพลน้อย หนุ่มตึกต้องเดินหน้าจี้เข้าหาต่อครับตีด้วยซ้ายเข้ามาตีด้วยซ้ายย้ำมาบ้างครับที่วงใน
ว่าไฟนี้กรรมการนี่ไม่ต้องคอยต่างไม่ต้องคอยเล่นครับทุกท่านเอาเดินเข้ามาหนุ่มสตึกเป็นชุดใหญ่ๆหนุ่มสตึกครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับสวยจริงๆครับคามุมเลยครับเอาเลยครับ40 วินาทีวันนี้ต้องบอกว่าคุ้มค่าทุกวินาทีจริงครับยกมาคืนด้วยแข้งขวาขุนพลน้อยเด้งเอาคืนมา โอ้โหเร้าใจไหมล่ะครับท่านผู้ชมครับ
นี่นะครับออกอาวุธกันไม่มีพักครับเร่งมาตลอดชีวิตกำไรทั้งหลายทั้งปวงนี่ท่านผู้ชมรับไปเต็มๆ
ครับตีด้วยซ้ายอีกครั้งครับหนุ่มตึกพยายามจะกดมาเสียบซ้ายขุนพลน้อยโต้มาบิดออกมาวางด้วยแข้งครับ โอ้เอาเลยครับ หนุ่มตึกพยายามจะวางด้วยแข้งขวาแล้วเสียบด้วยซ้ายจับในต่อครับตี มาสิครับโอ้ท่านผู้ชม อาจจะบรรยายไม่ทันครับเพราะว่าทั้งคู่นี่ออกอาวุธกันต่อเนื่องจริงๆครับไม่รู้ว่าหายใจกันทางไหนเอ้าและครบ3 ยกเรียบร้อยเลยครับ โอ้ท่านผู้ชมครับนี่คือคู่มวยมันสมชื่อเลยครับ มวยมันประจำรายการครับในคู่ที่4แชมป์ชนแชมป์การกลับมาเจอกันของพวกเขาครับ ครั้งที่แล้วเคยเสมอกันมาอย่างสนุก ครั้งนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งได้อย่างเร้าใจเช่นเคยครับ นี่ครับเตะซ้ายนำเข้ามาครับแล้วจิ้มด้วยหมัด โอ้โหท่านผู้ชมเร่งและทำได้ดีครับสำหรับขุนพลน้อยนี่ครับแล้วเข็นเข้ามุมแล้วจะโจรเข้าใส่เลยครับทางด้านหนุ่มตึก โอ้โหไม่ปราณีกันเลยครับไม่มีคำว่าพี่ไม่มีคำว่าน้องบนเวทีครับใส่กันสุดเกียร์เหยียบกันสุดคันเร่งครับ แต่ท่านผู้ชมครับถัดจากคู่นี้ได้ชมแน่นอนครับในการชิงแชมป์ในรุ่นพิกัด68 กิโลกรัม
We go to the judges' scorecard for the winner. Blue corner.
อย่าเพิ่ง